หลังจากที่คุณเบิร์ตนะครับผมไปที่ DSI นะครับผมก็ทางบังแจ็คนะครับได้ออกมาเผยว่าทำไมคุณเบิร์ตพูดไม่เหมือนเดิม นะครับ แต่ผมก็ คือผมก็ยังไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้นะแต่ว่าที่ผมจะเปิดคลิปของบังแจ็คเนี่ยนะครับผมที่มีการคุยกับคุณเบิร์ต เมื่อ3 ปีก่อน นะครับผมก็อยากจะเอามาแกะก็ต้องขออนุญาตนะครับผม คือเห็นว่ามีการพูดกับกระติก นะครับ ผมเลยอยากเอาประเด็นนี้มาวิเคราะห์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ทำความเข้าใจกันสักหน่อย นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าคุณกติกเนี่ยคือเป็นคนพูดเป็นคนตอบคุณเบิร์ตแบบนี้จริงหรือเปล่านะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณกติกด้วยก็ต้องรอคุณกติกออกมาตอบถ้าไม่มาตอบ คนก็จะเข้าใจว่าคุณกติกพูดแบบนี้กับคุณเบิร์ต นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้พูดก็ออกมาแก้ต่างได้แต่อย่าลืมไปว่ามันมีคลิปเสียงนะต้องระวังเพราะว่าโทรศัพท์ทุกวันนี้มันบันทึกเสียงอัตโนมัติ นะครับเดี๋ยวถ้าพูดไม่เหมือนเดิมอีกก็ยุ่งอีกนะครับโอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงบังแจ็คกันก่อนนะครับทุกท่าน
ฟังคลิปเสียงของเบิร์ดก่อนนะทุกคนครับ แต่คลิปเสียงเบิร์ดเนี่ยทั้งหมดอ่ะเกือบชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวค่อย ไล่แต่ละคลิปให้ฟังนะครับ ฟังก่อนเดี๋ยวค่อยพูดต่อ
นั่นแหละเพราะผมคุยกับกติกครั้งสุดท้ายคือวันที่เจอร่างน้องโม ผมถามว่าทำไมกติกไม่ดูแลโม มันบอกว่าเธอฉันจะดูแลมันยังไงมันไม่ใช่เด็ก2-3 ขวบนะฉันก็อยากจะนั่งสวยนั่งตากลมของฉันสิคำนี้ทำให้ผมไม่คุยกับมันอีกเลย
คุณกติกพูดแบบนี้จริงเหรอขออีกรอบนึงแล้วผมจะวิเคราะห์ช็อตนี้นิดนึงนะครับ คือที่ผมเอามา replay
นั่นแหละเพราะผม
คือผมมองว่าคุณกติกนี่น่าจะ ไม่ควรตอบแบบนี้นะ เพราะว่า มันทำลายความรู้สึกนะครับผมทำลายความรู้สึกของคุณเบิร์ต แล้วก็ พี่แตงโมก็เป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิท นะครับ แล้วพี่โมก็เห็นว่าช่วยครอบครัวกติกมาเยอะพอสมควรแต่ถ้าคุณกติกพูดว่าฉันก็ต้องสวยอย่างนั้นอย่างนี้ เฮ้ยมันไม่ใช่ป่าวะ คือพูดแบบว่าไม่ได้รักแตงโมเลยแบบไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ใยดีเลย นะครับ
คุยกับกติกครั้งสุดท้ายคือวันที่เจอร่างน้องโม ผมถามว่าทำไมกติกไม่ดูแลโม มันบอกว่าเธอฉันจะดูแลมันยังไงมันไม่ใช่เด็ก2-3 ขวบนะฉันก็อยากจะนั่งสวยนั่งตากลมของฉันสิคำนี้ทำให้ผมไม่คุยกับมันอีกเลย
จะให้ฉันดูแลมันยังไงมันไม่ใช่เด็ก 2-3 ขวบอะไรทำนองนี้แล้วก็ ฉันก็อยากจะนั่งสวยอะไร คือถ้าให้ผมแนะนำคำตอบนะฮะ ของคุณกระติกถ้าคุณกระติกจะพูดกับคุณเบิร์ตนะอุ้ยเบิร์ต ฉันขอโทษนะอย่างนั้นอย่างนี้คือขอโทษอย่างเดียวเลย คนที่แบบ รู้สึกเสียใจอะเนาะกับการจากไปของเพื่อนแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ตัวเองก็ถือว่าผิดนะครับผมผิดเพราะอยู่ในสถานที่นะความหมายตรงนี้นะ คนเป็นเพื่อนไปด้วยกันเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าผิดมีความผิดส่วนหนึ่ง นะครับ สมมุติว่าแตงโมตกน้ำจริงๆ นะครับแต่คนเป็นเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นก็ต้องรู้สึกผิด นะแต่ถ้าฟังจากคุณเบิร์ตพูดแล้วนี่เหมือนคุณกติกไม่ได้รู้สึกผิดเลย นะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าให้ผมแนะนำคุณต้องบอกอุ้ยเบิร์ตขอโทษนะที่แบบดูแลโมไม่ดีเลยฉันมันไม่ดีเองฉันมันผิดเองที่แบบฉันแบบมัวแต่มองนั่นมองนี่มัวแต่ถ่ายรูปมัวแต่โน่นนี่นั่น จนแบบ ลืมดูโมเลยไม่ได้ นี่เลย ก็อาจคืออธิบายลักษณะนี้มันก็จะรู้สึกว่า กติกก็รักแตงโมนะรักเพื่อนนะคือแบบก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะเนี่ย การสื่อสารถ้าออกมาแบบเนี้ย มันก็จะดีมากๆแต่สื่อสารแบบนี้คุณเบิร์ตก็อาจจะเสียความรู้สึกแล้วก็เสียใจแล้วไม่คุยอีกเลย น่าตกใจนะ ถ้าเกิดว่า คุณกระติกพูดแบบนี้จริงๆนะครับ มันทำให้เราเห็นอะไรล่ะ ทุกท่านพิจารณากันเอา
คำนี้มันพูดไม่ได้ พูดได้ไงอ่ะ
มัน คือเด็ก2-3 ขวบอะไรมันไม่เกี่ยวว่าเด็ก2-3 ขวบเว้ยมันเกี่ยวว่ามึงดูแลเพื่อนมึงยังไงมึงดูแลเพื่อนมึงดีหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวเลยว่าเด็ก2-3 ขวบจะต้องมานั่งดูมันตลอด24 ชั่วโมงจะต้องมานั่งดูมันตลอด คือมันไม่ใช่อีกอย่างผมเป็นผู้จัดการไอ้เหี้ย ผมนั่นแหละพี่ผม
ใครพูดคำนี้นะ กติก
กติกพูดว่าแบบ เราจะไปดูมันตลอด24 ชั่วโมงได้ยังไงมันไม่ใช่เด็ก2-3 ขวบอะ คือคำนี้มันทำให้ผมแบบจี๊ดเหมือนกันแบบผมถามว่าแล้วโมตกไปตอนไหนบอก มันตกไปตอนไหนไม่รู้เราไม่ได้ไปมองมันตลอดเวลานะเว้ยเบิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
คือมีคลิปยาวกว่านี้แต่ผมก็จะอยากจะแค่บอกนะว่า เมื่อ3 ปีที่แล้วสิ่งที่เบิร์ตคุยกับผมไว้ แล้วเมื่อวานที่ผมฟังว่าเบิร์ตไปให้การกับพี่ๆ DSI เนี่ย คนละอย่างบอกผมว่ารับงานโปรโมทเรือแต่บอกพี่ๆ DSI ว่าไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนๆมันแปลกนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเบิร์ดเนี่ยมาเปิดใหม่อีกรอบนึงแต่คราวนี้ผมจะเปิดให้ยาวๆ ทุกคนจะได้ฟังนะครับ
อ่ะบางแจ็คก็จะมองว่าเบิร์ดนี่พูดไม่เหมือนเดิมแล้วก็ไปให้การกับ DSI เนี่ยแบบไม่ตรงกับสิ่งที่ พูดกับ บังแจ็คไว้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นส่วนของบังแจ็คแต่ว่าที่ผมจะวิเคราะห์ก็คือว่า ถ้าดูจากน้ำเสียงที่บังแจ็คเอามาเปิดนะครับผมเอามาเปิดผมเห็น ที่เกี่ยวกับเบิร์ดนี่น่าจะผมได้ฟังประมาณน่าจะ3ครั้งได้นะครับ3เทปอะเทปที่ไม่เหมือนกันนะที่เอามาลง ดูจากน้ำเสียงคือว่านี่น้ำเสียงแบบนี้เขาเรียกว่าน้ำเสียงปกติใช่ไหมการพูดปกติ แต่วันที่ไปพูดอยู่ DSI เป็นแบบออกแนวแบบลุกลี้ลุกลนแบบ ไม่ใช่ตัวของตัวเอง ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะไม่รู้ว่าเพราะคนเสื้อดำที่อยู่ข้างๆหรือเปล่าที่บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทอะไรเนี่ยนะจะเกี่ยวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่า แต่ดูแล้วแบบเขาก็จะคอยสะกิดคอยบอกคอยอะไรอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคอยดึงไว้ไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ให้พูดใช่ไหมเราก็จะเห็นมุมนั้นอยู่ นี่ครับแต่ว่าภาพรวมๆคือว่า เบิร์ดไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับมันไม่เป็นธรรมชาติแต่ถ้าเนี่ยถ้าฟังจากที่เสียงคุณเบิร์ดคุยกับบังแจ็คเนี่ยก็เนี่ยคือน้ำเสียงปกติเป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเอง ต่างกันกับวันนั้น ทุกท่านคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะไอ้ประเด็นนี้ ทีนี้ ในส่วนที่ บังแจ็คสงสัยว่า ทำไมพูดไม่เหมือนเดิม อันนี้แหละ เราก็จะมาวิเคราะห์ว่าคนข้างๆมีส่วนไหม นะครับมีส่วนทำให้พูดไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าตอนที่เบิร์ดให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะคอยสะกิดตลอดเวลาพอเบิร์ดจะไปที่รถแล้วจะกลับแล้วใช่ปะทีนี้มีนักข่าวพูดแทรกเข้าไปถามก็ไป ถามประเด็นว่าโดนขู่โดนอะไรหรือเปล่า แล้วก็เสียงที่มันไม่ค่อยได้ยินนะไม่รู้พูดอะไรอีกเพิ่มเข้าไปอีกคุณเบิร์ดก็เลยแบบอยากจะพูดอีกนะก็เลยวิ่งกลับมานะครับผมพอวิ่งกลับมาแล้ว เพื่อนก็ดึงเสื้อไว้ครับทุกท่านเกือบล้มอีกโอ้ยนะครับอีลุงตุงนางกันอยู่ นี่แหละอันนี้ก็เลยแปลกว่าทำไม ถ้าเพื่อนเฉยๆทำไมจะต้องแบบ ออกตัว พูดแล้วก็คอยสะกิดคอยห้าม ทำไมเพื่อนต้องทำหน้าที่แบบ เยอะแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับทำไม นี่คือคำถาม <laughs> นะครับทุกท่านช่วยกันวิเคราะห์ด้วยนะ ส่วนเทปเสียงนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้ว่าคุณกติกพูดจริงหรือเปล่าย้ำอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวอยากให้คุณกติกออกมาพูดนะแต่ถ้าเขาไม่พูดนะครับคนก็จะเชื่อไปตามนี้ถ้าไม่พูดนะแต่ถ้าพูดก็ต้องพูดให้ตรงกับ3 ปีก่อนเพราะว่าโทรศัพท์มันบันทึกเสียงอัตโนมัติอย่าลืมนะครับทุกวันนี้ iPhone Android ที่เป็น Samsung อะไรเนี้ยพวกนี้บันทึกอัตโนมัติหมดนะ ของผมก็บันทึกอัตโนมัติ ไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็นสวัสดีครับ